ต้องบอกว่าช่วงนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับจนทำให้ภาครัฐต้องมีมาตรการในการยกระดับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด หรือว่าพื้นที่แดงเข้มนั่นเองนะฮะเลยมีมาตรการเยียวยาในส่วนของลูกจ้าง ในส่วนของนายจ้าง นะครับที่อยู่ในระบบประกันสังคมและนอกระบบประกันสังคม ระบบประกันสังคมก็มาตรา 33 39 และ 40 นะครับนี่ก็จะได้รับเงินเยียวยา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะมาตรา 40 เนี่ยรับไปเลย 5,000 นะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้คนที่มีอาชีพอิสระอยู่นอกระบบเนี่ยให้เข้ามาสมัครภายในเดือนนี้ให้เรียบร้อย เพื่อรับเงินเยียวยาด้วยนะครับดังนั้นครับจึงทำให้ในช่วงวัน2วันนี้นะฮะมีผู้ไปสมัคร นะครับ เข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 กันเยอะทีเดียวเรียกว่าบรรยากาศคึกคักเลยทีเดียวละนะครับในพื้นที่ 10 จังหวัดแดงเข้มและคิดว่านะครับตัวเองนั้นอยู่ในกลุ่มอาชีพ 9 กลุ่มนะครับที่จะได้รับการเยียวยา เพราะฉะนั้นวันนี้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยนะครับถึงรายละเอียดนะครับของผู้ประกันตนมาตรา 40 กันนะครับเนี่ยฮะ ก่อนอื่นมาดูรายละเอียดกันเลยครับท่านผู้ชมครับ คุณสมบัติก่อนนะฮะต้องมีสัญชาติไทย ประกอบอาชีพอิสระนะครับมีอายุระหว่าง 15-65 ปีนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 และ 39 นะครับมาตรา 33 เนี่ยต้องบอกงี้นะฮะว่าจริงๆแล้วสถานประกอบการ ที่มีลูกจ้างตั้งแต่ 1 คนขึ้นไปเนี่ย นะครับก็ต้องเข้าสู่ระบบประกันสังคม เป็นประกันสังคมมาตรา 33 ใครที่เป็นพนักงานมีเงินเดือนประจำเนี่ยนี่คือมาตรา 33 และถ้าเกิดว่ามีการจ่ายเงินสมทบนะครับตัวลูกจ้างจ่ายส่วนหนึ่งนายจ้างจ่ายส่วนหนึ่งรัฐจ่ายส่วนหนึ่งสมทบกัน นะครับ ลูกจ้างจ่ายมาครบ1ปีเป็นอย่างน้อยแล้วเกิดออกจากงานนะครับแล้วยังคิดว่าอยากจะได้สิทธิประกันสังคมอยู่ นะครับอย่าออกจากงานเกิน6เดือนนะครับภายใน6เดือนเนี่ยก็ให้มาสมัครเข้าสู่ระบบประกันสังคม ก็จะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นะครับ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นพนักงานประจำมาเลย มีอาชีพอิสระทั่วๆไปนะครับไม่มีนายจ้างว่างั้นเถอะไม่มีลูกจ้างนะครับแต่อยากได้สิทธิประกันสังคมนะครับก็มาสมัครเข้าสู่มาตรา 40 นี่แหละนะครับนี่แหละครับแล้วก็ต้องไม่ได้เป็นข้าราชการไม่ได้เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ ผู้ถือบัตรประจำตัวที่ขึ้นต้นด้วย 0 ด้วย 6 ด้วย 7 ก็สมัครได้ 067 คืออะไรไม่ได้บอกหวยนะฮะวันนี้หวยออกด้วย บัตรประจำตัวที่ขึ้นต้นด้วย 0 หมายความว่าคนที่กำลังอยู่ในระหว่างการขอโอนสัญชาตินี่กลุ่มที่1นะครับเลขประจำตัวจะขึ้นด้วย 0 ขึ้นด้วย6นะก็คือคนที่เข้ามาในประเทศทั้งถูกและไม่ถูกกฎหมายเอาไม่ถูกก่อนก็คือชนกลุ่มน้อย ที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนหรือที่เข้ามานะครับคนกลุ่มนี้นะครับ ไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนยังไม่มีสัญชาติไทยว่างั้นเถอะแต่เขามีเลขประจำตัวนะครับขึ้นต้นด้วย6หรือคนที่เข้ามาโดยถูกกฎหมายก็คือชาวต่างชาติที่เข้ามาพักอาศัยอยู่ในประเทศไทยโดยถูกต้อง มามีสามีมามีภรรยาเป็นคนไทย สามีภรรยามีบ้านอยู่อยากจะโอนเข้ามาในทะเบียนบ้านก็จะมีเลขประจำตัวขึ้นต้นด้วย6เช่นเดียวกัน ส่วน7ก็คือบุตรของคนที่ขึ้นต้นด้วย6นี่แหละนะเขาก็จะได้เลขประจำตัวขึ้นต้นด้วย7คน3กลุ่มนี้ก็สามารถที่จะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา40ได้เช่นเดียวกันนะครับ มาดูกันต่อครับท่านผู้ชมครับ สิทธิประโยชน์ผมเรียนงี้ครับท่านผู้ชมครับในส่วนของระบบประกันสังคมนั้นจะมีสิทธิประโยชน์อยู่7ข้อนะครับเริ่มตั้งแต่เจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตชราภาพสงเคราะห์บุตรคลอดบุตรและว่างงานมี7ข้อ ถ้าท่านเป็นผู้ประกันตน มาตรา33ได้ครบทั้ง7ข้อเห็นไหมฮะเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตชราภาพสงเคราะห์บุตรคลอดบุตรว่างงานครบ7ข้อ แต่ถ้าท่านเป็นผู้ประกันตนมาตรา39นะครับก็คือบอกแล้วว่าออกจากงานไปแล้วแต่อยากได้สิทธิ์อยู่ก็จ่ายเงินสมทบ ก็จะได้6ข้อยกเว้นว่างงาน เพราะอย่างไรเสียท่านก็ออกจากงานประจำแล้วถึงไปอยู่มาตรา39ถ้าวันหนึ่งท่านกลับมาทำงาน มีนายจ้างมีเงินเดือนประจำก็จะกลับมาสู่มาตรา33เหมือนเดิมนะครับนี่ มาตรา39จะไม่ได้สิทธิประโยชน์ด้านว่างงาน ส่วนมาตรา40อันนี้น่าสนใจเพราะว่ามีการแบ่งกลุ่ม อย่างที่บอกครับว่ามาตรา40นั้นเป็นคนประกอบอาชีพอิสระไม่มีนายจ้างไม่มีลูกจ้างไม่มีเงินเดือนประจำแต่อยากได้สิทธิประโยชน์นะครับในการประกันสังคมนะก็มาจ่าย โดยเลือกเอาครับว่าจะจ่ายแบบไหน70 100และ300มี3ราคา นะครับถ้าจ่าย70นะสิทธิประโยชน์จะครอบคลุม3ข้อคือเจ็บป่วยทุพพลภาพและเสียชีวิต ถ้าจ่าย100ก็เจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตชราภาพ นะครับถ้าจ่าย300ก็จะ5ข้อเจ็บป่วยทุพพลภาพเสียชีวิตชราภาพและสงเคราะห์บุตร อย่างไรก็ตามครับมาตรา40ไม่ว่าจะทำยังไงจะไม่ครอบคลุมคลอดบุตรและว่างงาน ช่วงนี้นะฮะภาครัฐเนี่ยเขาลดการจ่ายเงินสมทบด้วยนะฮะ ในส่วนของมาตรา40นะครับ ลดไปประมาณ 40% นะจะจ่ายเอง 60% เท่านั้นเองนะครับมาดูกันต่อครับ นี่แหละครับ ความคุ้มครองเป็นข้อๆนะครับแยกแต่กรณีนะครับทั้ง5กรณีของผู้ประกันตนมาตรา40มาดูรายละเอียดคร่าวๆจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับกรณีแรกเจ็บป่วยก็คือการรับเงินทดแทนรายได้นั่นเองนี่นะครับเขาจะแบ่งเป็นผู้ป่วยในและผู้ป่วยนอก ผู้ป่วยในคือนอนโรงพยาบาลว่างั้นเถอะนะครับผู้ป่วยนอกคือไม่นอน ในส่วนของผู้ป่วยในนี่นะครับ ถ้าเกิดต้องนอนโรงพยาบาลเนี่ยรับวันละ300บาทไม่ว่าจะจ่าย70จ่าย100จ่าย300รับเท่ากันวันละ300ถ้าเป็นผู้ป่วยนอกนั่นคือไม่ได้นอนโรงพยาบาลแต่มีใบรับรองแพทย์ว่าหยุดได้3วันก็หยุดนานเหมือนกันนะแต่ว่าไปหยุดไปพักผ่อนที่บ้านว่างั้นเถอะก็จะได้วันละ200เหมือนกัน นะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ป่วยนอกนะครับไม่นอนโรงพยาบาล แต่พักได้2วันคือไม่ถึง3วันก็จะได้ครั้งละ50บาทในกรณีที่จ่าย70และ100กรณีที่จ่าย300ไม่ได้เพราะ นี่นะฮะเงื่อนไขข้อนี้ การใช้สิทธิ์กรณีเจ็บป่วยรับเงินทดแทนรายได้นั้น จ่าย70และ100บาทนั้นใช้สิทธิ์ได้ไม่เกิน30วันต่อปี1เดือนเลย แต่ถ้าจ่าย300ใช้สิทธิ์ได้90วันต่อปีโอ้โห แต่ไม่รู้ว่าถ้าใช้สิทธิ์ขนาดนี้นี่ถือว่าเยอะนะประมาณ3เดือนเลยนะครับนี่คือข้อแรกกรณีเจ็บป่วยและรับเงินทดแทนรายได้ มาดูกันต่อครับ นี่คือกรณีทุพพลภาพก็รับเงินทดแทนรายได้เช่นเดียวกัน ทดแทนเป็นรายเดือนฮะกรณีทุพพลภาพ ทดแทนรายได้รายเดือน จะจ่าย70จ่าย100จ่าย300ก็จะได้ประมาณ500ถึง 1,000 บาทแล้วแต่ความทุพพลภาพว่างั้นเถอะนะครับ แต่นะครับถ้าจ่าย70และ100บาทนั้นระยะเวลาของการได้นั้นรายเดือนนั้น15ปี แต่ถ้าจ่าย300รับตลอดชีวิตเลยนี่นะฮะ และที่สำคัญครับถ้าเสียชีวิต คือทุพพลภาพแล้วมาเสียชีวิตระหว่างทุพพลภาพอีก ถ้าจ่าย70และ100นะลูกหลานจะได้ 25,000 นะเพราะยังไงเสียไปแล้วเนี่ยผู้ประกันตนมาตรา40ไม่ได้ละเงินก้อนนี้นะครับก็จะตกกับลูกหลานนะครับ ส่วนถ้าเกิดจ่าย300รับ 50,000 นี่คือเงินทดแทนรายได้กรณีทุพพลภาพ มาดูกันต่อนะครับ กรณีเสียชีวิตบ้างคือรับค่าทำศพนะครับจะได้ให้กับผู้จัดการศพ ถ้าจ่าย70และ100บาท จะได้ค่าทำศพ 25,000 บาท แต่ถ้าจ่าย300รับ 50,000 เลย คือไม่ต้องสร้างความกังวลให้กับลูกหลานนะไม่ทิ้งปัญหาไว้เสียชีวิตมีค่าทำศพให้กับผู้จัดการศพ 50,000 บาทเลยถ้าจ่าย300นะครับและที่สำคัญครับถ้าจ่ายเงินสมทบครบ60เดือน5ปี นะครับในส่วนของจ่าย70และ100รับเพิ่มไปอีก 8,000 บาท เท่ากับว่าเต็มที่คือ 33,000 เห็นไหมฮะ นี่คือกรณีค่าทำศพ กรณีคนที่กังวลถ้าเสียชีวิตไปแล้ว นะครับเดี๋ยวนี้เวลาศพไปตั้งศาลานุสารานี้ค่าใช้จ่ายเยอะวัดวาต่างๆเนี่ยนะครับ มีเงินให้นะครับนี่คือในส่วนของกรณีเสียชีวิตมาดูกรณีต่อไปครับ นี่ กรณีชราภาพและรับเงินบำเหน็จนะครับหลายคนบอกแน่ อิจฉาข้าราชการเหลือเกินมีรับบำเหน็จ รายมีรับบำนาญนะฮะรายเดือนรายเดือนเนี่ยฮะนี่ก็มีเหมือนกันแต่อย่างที่ผมบอก ถ้าท่านจ่าย70บาทนะครับสิทธิประโยชน์ข้อนี้ จะไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านจ่าย100จะได้รับเงิน นะครับรายเดือนเนี่ย50บาท ถ้าจ่าย300ก็ได้รับเดือนละ150 บาท ชราภาพคืออายุเกิน65สิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตนเพราะเงื่อนไขผู้ประกันตนอายุ15ถึง65นี่ก็รับไปกรณีชราภาพและ ถ้าท่านจ่าย300และจ่ายเงินสมทบมาครบ180 เดือน15 ปี รับเพิ่มไปเลยอีกก้อนหนึ่ง10,000นี่คือบำเหน็จเห็นไหมฮะ นี่คือกรณีชราภาพ มาดูกันต่อครับ กรณีสงเคราะห์บุตร ก็อย่างที่บอกครับถ้าจ่าย70และจ่าย100กรณีสงเคราะห์บุตรสิทธิประโยชน์นี้ก็จะไม่ครอบคลุมจะครอบคลุมเฉพาะคนที่จ่าย300นะครับรับเงินบุตรแรกเกิดถึงอายุ6 ขวบ รับไปคนละ200 บาทต่อเดือนถ้าท่านมีลูก1 คน รับไปเลยเดือนละ200 200 200จนถึงอายุ6 ขวบก็จะรับไม่ได้ แต่ถ้ามีลูก2 คนก็รับไปเลยเดือนละ400 400 400 400จนลูกอายุครบ6 ขวบแต่ ใช้ได้คราวแล้วไม่เกิน2 คน ถ้ามีแฝด3ก็ใช้สิทธิ์ได้แค่400ได้แค่2 คนเท่านั้น นี่นะฮะ นี่คือสิทธิประโยชน์กรณีสงเคราะห์บุตรก็จะรับเงินเป็นรายเดือน นี่ข้าราชการก็มีตรงจุดนี้นี่เขาก็ให้สำหรับผู้ประกันตนมาตรา40เป็นไงฮะ นะฟังสิทธิประโยชน์แล้วเป็นไงขนาดผมพูดเองผมยังเหนื่อยเลยเพราะมันเยอะนี่คือรายละเอียดคร่าวๆนะนี่สรุปมาก่อนจริงๆมันมีรายละเอียดปลีกย่อยกว่านี้อีกแต่ถ้าพูดไปจะใช้เวลานานแต่นี่คือสิทธิประโยชน์ที่สรุปมาของผู้ประกันตนมาตรา40จะเห็นว่าไม่น้อย นะฮะถือเป็นการสร้างหลักประกันสร้างความมั่นใจในการใช้ชีวิตของเรานะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละฮะ สมัครได้ที่ไหน ถ้าใครตัดสินใจอ๋อต้องสมัครแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ในพื้นที่นะครับที่เขามีการยกระดับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด10 จังหวัดพื้นที่แดงเข้ม เพราะท่านต้องมาสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา40ภายในเดือนนี้เพื่อรับเงินเยียวยา 5,000 บาทแต่ต้องอยู่ในกลุ่ม9อาชีพที่เขาจะเยียวยานะครับก็สมัครได้ครับที่สำนักงานประกันสังคม แต่นี่อาจจะแบบเดิมๆไปหน่อยนะครับเพราะว่า ไปเดี๋ยวอาจจะรอคิวเดี๋ยวจะคนเยอะต้องมีการคัดกรองอีกสายด่วนก็ได้ครับประกันสังคม1506หรือเครือข่ายประกันสังคมทั่วประเทศก็ได้ ธนาคารธกส.ก็ได้ Big C ก็ได้ 7-Eleven ก็ได้เคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือที่ www.sso.go.th อันนี้ง่ายสุดเพราะไม่ต้องไปไหนเลยเนี่ยฮะท่านผู้ชมแค่มีมือถือเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะนี่เห็นไหมฮะ นะฮะ คือเข้ามาที่ www.sso.go.th ก็คือเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม อันนี้เขาบอกว่าสำหรับมาตรา33ปิดชั่วคราวเพราะคนเข้าไปเยอะมากแต่มาตรา40นี่อยู่ข้างล่างเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ลงทะเบียนผู้ประกันตนมาตรา40ก็กดคลิกเข้าไปแค่นี้เอง นะครับ ไม่ต้องเดินทางออกจากบ้านเลยขอให้มีมือถือขอให้มีอินเทอร์เน็ตนี่ สะดวกมาก สะดวกมาก แต่บางคนบอกโอ้โห แล้วจะสมัครเงี้ยสมมติสมัครทางมือถือแล้วต้องใช้เอกสารต้องอะไรยุ่งยากมาดูครับ หลักฐานการสมัครครับ บัตรประจำตัวประชาชน ก็คือง่ายๆท่านต้องจำหมายเลขบัตร13หลัก นะฮะวันเดือนปีเกิดนี่แหละฮะ พิมพ์ชื่อตัวเองให้ถูกแล้วกัน ก็สมัครได้ ง่ายดายมาก นะครับเพื่อเปิดโอกาสให้คนเนี่ยสมัครได้ง่ายที่สุดครับ ท่านผู้ชมครับ ผู้ประกันตนมาตรา33เนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ประมาณ12ล้านคนเศษๆนะฮะ แล้วก็มาตรา39เนี่ยประมาณเกือบ2ล้านคน นะครับแล้วก็ผู้ประกันตนมาตรา40นี่มีอยู่ประมาณ3ล้านคนเศษๆเกือบ4ล้านคนนี่เป็นข้อมูลเมื่อเดือนมกราคม ถ้านับเป็นเลขกลมๆก็มีผู้ประกันตนประมาณ 16-17 ล้านคนราวๆนี้ถือว่าไม่เยอะ ถ้าเทียบกับคนไทยเนี่ย60กว่าล้านคนถือว่าน้อย นะเพราะฉะนั้นนะช่วงนี้ครับถือเป็นช่วงดีในการที่จะสมัครเข้ามาสู่ระบบประกันสังคมแต่สมัครก็เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหน การสมัครจะสมบูรณ์คือต้องชำระเงิน ต้องจ่ายตังค์เขาก่อนนะถึงจะสมบูรณ์ นะครับเพราะฉะนั้นมาดูช่องทางการชำระเงินครับ นี่แหละครับ เยอะแยะมากเคาน์เตอร์เซอร์วิสก็ร้านสะดวกซื้อ จะเซเว่นบิ๊กซีมินิโลตัสเอ็กเพรสเขามีเคาน์เตอร์เซอร์วิสหมดธนาคารเนี่ยเกือบทุกธนาคารครับกรุงไทยกสิกรออมสินไทยพาณิชย์กรุงเทพธกส กรุงศรีนะฮะ TMB ธนชาติเนี่ยเขาควบรวมกันตอนนี้นะครับตู้บุญเติมก็ได้ที่อยู่หน้าเซเว่นนะครับโลตัสบิ๊กซีหรือว่าช้อปปี้เพย์ ใครมีแอปต่างๆเนี่ยได้หมดเห็นไหมฮะ ช่องทางสะดวกมาก และช่วงนี้อย่างที่บอกเขาลดการจ่ายเงินสมทบอยู่ด้วยเห็นไหมฮะ ยิ่งสะดวกเข้าไปอีก